ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ปีเมื่อกี้ไม่ได้กรีดเลยนะ เดี๋ยวเรามาจิ้มดูนะครับ ว่าปีนี้จะกรีดได้ไหมนะครับ ดูรอยเจาะดู ก็พอมีน้ำยางครับ เนี่ยเปลือกแตกนะครับ กรีดใต้แผลเก่าเลยนะ อือหือ เดี๋ยวจิ้มดูเลยนะครับ หนามากเลยครับ เปลือกเขาหนามากเลย นี่อยู่ เนี่ยเอาอีกหน่อยหนึ่งไหม อ้าวอยู่ข้างในนะฮะ อยู่ข้างใน มาแล้วน้ำยางเหนียวหนืดเข้มข้นเลยนะครับ เนี่ย ต้นที่หน้าตายไม่ได้กรีดนะครับที่เมื่อกี้ก็หลายต้นนะเราไม่ได้กรีดทุกต้นนะครับ เปลือกแตกร้าวนะครับ ช่วงนี้ เริ่มจะปิดกรีดกันแล้วนะครับเราก็จะมารีวิวการพ่นนะฮะการพ่นน้ำหมักแล้วก็รีวิวการ จิ้มต้นที่หน้าตายให้ดูนะครับเนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับ น้ำยางก็จะ คืออยู่ลึกหน่อยนะครับเพราะว่าเขาสร้างเนื้อไม้ ใหม่นะครับข้างในพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น ต้นเขาจะใหญ่ไวมากครับใหญ่เพราะว่าเขาสร้างเนื้อไม้ได้ไวนะครับ รอยจิ้มดูก่อนหน้านี้นะพยายามกรีดนะก็ไม่มัน มันไม่ออกแล้วก็พักไปก่อนนะครับ คือต้นหน้าตายแหละตายนึ่งนะครับ เนี่ย ฝนมาใส่ปุ๋ยเคมีจัดเต็มได้เลยครับต้นนี้ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม สุดยอดนะครับ วันนี้ก็มาดู ช่างศิลป์พ่นน้ำหมักนะฮะดูโน่นนะด้วยนะครับ ก็เลยมาจิ้ม ยางดูนะครับ พ่นตอนแล้งๆเนี่ยนะครับได้ผลดีนะฮะ ไหลเลยนะครับอากาศ ร้อนๆแดดๆนะฮะดูไหลเขา เขาหยดออกมานะครับ ดูสภาพต้นยางนะฮะ ให้ดูฮะมันเป็นยางที่ สูงๆมันเป็นยางสอยนะครับต้นใหญ่มากครับ คนหนึ่งโอบไม่มิดนะครับต้นนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าท่านเห็นคลิปนี้ก็ลองเปิดใจซื้อไปใช้ดูนะครับ หนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ